กดติ
เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผม FLOOKGHOST GAME แล้ววันนี้ผมจะมาเล่นกับน้องของผมที่มีชื่อว่าแนะนำตัวหน่อยดิ
จิมมี่ครับ ผมรู้จักกับพี่ฟุกมาเนิ่นนานแล้วนะครับผม
จิมมี่ เหรอ
ใช่ครับ
ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย
โอ้แน่นอนอยู่แล้วครับผม
โธ่ เอ้ย มาวันนี้เราจะไปเล่นแบบลุยด่านกันนะครับ
ใช่ครับ ไปเลย
เดี๋ยวก่อน งั้นพี่ขอเล่นลิโป้แล้วกันเอาระดับอะไรดี
hard เลยครับผม
hard ไม่เอาอันนี้ไปเลยเหรอระดับยากสุด จะลองดูหน่อยไหม
ก็ลองดูเลยครับผม
ลองดูเลยนะ เอาจริงนะ
จริงครับ
เอาก็เอา น้องมันขอมาแล้วก็จัดให้ครับ น้องมันก็จะได้รู้ว่านรกมีจริง ไปเลยครับ อันนี้มาเล่นแบบสนุกสนุกนะครับ
ใช่ครับ ไม่ได้เน้นอะไรนะครับผม
นะ กดสตาร์ท
พอครับ พอครับ
นั่นแหละ
รู้เนี่ย
เอาละเลือกตัวเลย อยากเล่นตัวอะไร เอาตัวไหน อุยเอียนไหมอุยเอียนอะ เท่ดี กวนเป๋งแม่ มันเข้าใจเลือกเว้ย เอาละเดี๋ยวขอดู item ก่อนนะครับ นี่อาวุธกันสุดยอดแล้วก็บลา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 พูดอะไรบ้างดีวะอย่าให้ยังอยู่เหงาคนเดียวดีวะ เงียบ
ก็ผมลองเล่นครั้งแรกนะครับ อาจจะกากก็อย่าว่ากันแล้วครับผม
แน่นอนครับกากอยู่แล้วเล่นระดับยากที่สุดตายตายตายเลือกให้กูเลือกระดับเนี้ยมึงอะเอาจัดการเองไปเลยไง
ใช่ครับผม
ไม่ต้องตกแต่งอะไรละโอ้โหไอ้นี่แม่งใจเด็ดจริงๆว่ะเอาละครับ
ดี
มา
อยากลองนะครับผม
ดีจังเลยวันนี้
อยากรู้อยากลองครับผม
ไปครับ
Fangs, man.
เล่นเป็นไหม กดเหมือนกับกอร์บอลแหละสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม
ครับผม
ไปแล้วครับ น้องเขาอยากเล่นในระดับยากที่สุดก็จัดให้เขาไป เอ้ย เอาซิ มาดีคือกวาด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 
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ยังไงแล้วจะไปไหนเนี่ยลงจากหลังม้าดิวะเฮ้ย ลงจากหลังม้ามาสู้นั่นแหละพอเสร็จ พอหมดศัตรูแล้วค่อยขึ้นหลังม้าใหม่ก็ยังไม่สายไอ้น้อง
อย่า
อย่าให้แพ้คนเดียวดิวะ
รู้จักข้าน้อยไปซะแล้ว
ข้าน้อยชื่ออะไร กดขาไว้กดขาไว้ดิกดโอกดขาไว้นั่นแหละ
เพื่อมีอีกไหมมีอีก
ไม่ได้กด ก็หาตัวมันนี่ครับ
ตีไปตีไปตีไป
โอ้ใส่บ่อยจังเอาเลยเต็มที่ มีสิทธิ์ได้เต็มที่นั่นแหละสวย เอามา
ก็ไม่เห็นยากอะไรนี่ ยากที่สุดนะ
เอาดิ
เอ้าอ้ออ้อ
เอาเป็นไงเป็นไงเล่า
อ้อมึนมึนอ้อ
เอาดิ
โอ้ไม่นะโอ้
เอาดิเอาดิ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนลุมครับ
กลัวไงเรากลัวไงเรา กลัวหรือไงโดนลุมแค่นี้โอ้โถเอ้ย
ยังเหลือยังเหลือยังเหลืออีกยังเหลืออีกยังเหลือ
แซะมัน แซะข้างหลังมันนั่นแหละ
นี่
โอ้โหโดนอย่างภาพสโลอย่างสวยลิปโป้ เอาโอ้โหแม่ทัพมา อุ้ยกายมาอุ้ยกาย
อ๋อผมขึ้นมาไม่ได้
ขึ้นได้ดิวะ เออ เออเออเออ เออเออเอ้ยโดนโอ้โหอุ้ยกายเรียบร้อยครับจัดการแม่ทัพไปได้กี่ตัวฮะจิมมี่เอาเถอะเอ้ย
ยังครับยังเก็บพวกลูกกระจอกอยู่
โอ้โหเราไม่ต้องไปเก็บลูกพวกกระจอกหรอกจัดการแม่ทัพไปเลย
โอ้ไม่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ย มาครับมาครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่จะไปตีแม่ทัพใหญ่แล้วนะ
ผมเล่นครั้งแรกนะครับอย่าว่ากันเลย
โอ้เล่นครั้งแรกแม่งให้เล่น ระดับยากที่สุดอะเอา เล่าปี่อยู่ไหนเนี่ยเล่าปี่ เออเฮ้อ โดนเข้าไปสิรอดคอม โดนเข้าไปตายเรียบร้อยย่า
ยังหาไม่ทับไม่เจอเลยครับผม
ก็ดูแผนที่สิครับน่ะขึ้นไปข้างบนน่ะจุดข้างบนสุดน่ะ ไปเลยไปเลย
มันผมดูโง่ไงก็ไม่รู้ครับผม
เอาไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหามาขึ้นมาดิขึ้นมาดิ เดี๋ยวศัตรูมันก็มาเรื่อยๆ มาเร็ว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 
ผมขึ้นมาไม่ได้ครับเหมือนผมดูโง่ไงก็ไม่รู้ครับ
ขึ้นมานั่นแหละครับ ไม่ต้องซูมแผนที่นั่นแหละขึ้นมาข้างบนไม่ต้องซูมไม่ต้องซูม
ไปหาแม่ทัพ
อ๋อแม่ทัพอยู่ทางขวาเราจะไปทางนั้นทำไมแล้ว นั่นแหละ
โอ้บักบัก
ไม่ใช่บั๊กแล้วครับ ไม่ใช่บั๊กอย่างนี้เขาไม่ได้เรียกว่าบั๊กนั่นแหละผ่านประตูเมืองไป นั่นแหละ แค่นั้นลงจากหลังม้าอย่าไปสู้อย่างนั้น น่ะมันก็ได้นี่หว่า เริ่มเป็นละ
ไม่เห็นยากอะไรเลย
เริ่มเป็นละเริ่มเป็นละ น้องกูเริ่มเป็นละเอาดิ
ยากที่สุดไม่เห็นยากเลยครับมันด้วยครับ
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้นรกมีจริง ใส่ไปเลยใส่ท่าไม่ตายอยู่แล้ว จุบจึกจึก นั่นแหละครับโอ้ กวนเป่งครับลูกบุญธรรมของกวนอูตามนั้น ไปแล้วครับ
ปกติผมก็เล่น PS2 อยู่แล้วนะครับแต่ส่วนมากผมจะเล่นเป็น God of War ครับผมแต่ไม่ได้ cast อะไรนะครับ
อ๋อ ยังไม่มีอุปกรณ์ว่างั้นเถอะ
เพราะว่า ใช่ครับทุนทรัพย์ไม่มีด้วยครับผม
กู้ดิขอบอกแม่ดิแม่ขาขอตังค์สัก
โอ้โห
20,000 หน่อยค่ะก็ว่ากันไปคุณแม่จะไม่ให้เชียวเหรอ
ตาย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 
คุณแม่จะไม่ให้เชียวเหรอ
ผมมีปัญหาเรื่องการขึ้นมาครับผม
โอ้ยก็ กด X อย่างเดียวก็พอครับโอ้โห
โอ้ยโอ้ย
และ ลงล่างเลยครับไม่ต้องกดซูมแผนที่ ลงล่างไปเลย นะแม่ทัพใหญ่อะลงล่างไปเลย เจอพี่ยังเรา อยู่ไหนวะไอ้จิมอะไปทางนั้นทำไมมานี่ เฮ้ย รอกันดิ ดูพี่อยู่จุดไหนอ่ะเอออยู่ใกล้ๆกันอะมาหาดิ เออไปลงล่างนั่นแหละลงไปเลยเดี๋ยวเจอแล้วแล้วจะวิ่งวนทำไม ไปดิลงมา เออ น่ะวิ่งวนอีกอะ
มือใหม่ครับมือใหม่
เออนั่นแหละลงมา เดี๋ยวจะรอเร็ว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  มือใหม่หัดขับก็ต้องขับให้เป็นออกถนนใหญ่ให้ได้ เออนั่นแหละลงไปเลย ลงไปข้างล่างเลยไม่ต้องไปสนใจมันแล้วจัดการแม่ทัพไปเลยจัดการแม่ทัพมัน วู้ อาชากระต่ายแดงนี่วิ่งเร็วจริงๆนั่นแหละเข้าไปเลย ตอนนี้ก็ซูมแผนที่ได้แล้ว ลงจากหลังมา โอ้ย
โอ้ slow motion
เออบอทมันเยอะก็อย่างนี้แหละ เออนั่นแหละเอาดิเอาดิ เอาเออ อยู่ไหนวะจิม อยู่ไหนวะ
สู้กับแม่ทัพอยู่
อ๋ออยู่นี่ไง มาไปเร็ว
ขึ้นมาเหรอ
ไม่ต้องขึ้นมาวิ่งมาเลย วิ่งตามข้าพเจ้ามา นี่ไงมันอยู่บนหลังมา
ขอรับใต้เท้า
เอาจัดการมันซะจัดการมัน จัดการมันเร็วเร็วลุมไป นั่นแหละเฮ้ย ใส่มั่งเอ้ยโอ้โหโอ้ยเกือบตายโอ้ยโอ้ยโอ้ย เห็นไหม เกือบตายเลย
<laughs> มันตีพวกกันเองได้ด้วยเหรอเนี่ย
มันไม่ได้ตีพวกกันเองเมื่อกี้อันนั้นมันหล่นทับป้อมปราการหล่นทับเออเร็วๆตีเร็วๆดิเร็วๆเออเออเออเร็วๆเร็วๆมันจะตายแล้ว
โอ้ไม่
มานี่มานี่มานี่มันจะตายแล้ว ฮัลโหลมันจะตายแล้วเออ
อ้อโอ้
เอ้ยจบโอ้โหยโอ้ย เองเอ้ย
ผมไม่ได้ช่วยอะไรเลยไงเนี่ย
เป็นไปได้ยังไงเนี่ยโอ้โห เออ โดนป้อมทับทีเดียวเป็นไงเกือบตายอยากเล่นมากนักใช่ไหมระดับ very hard เนี่ยนะ
โอ้ ผมว่าเล่นเล่น
โอ้โห
hard ก็พอแล้วครับผม
อ่ะเจ้าจริงหรือไหนๆก็มาแล้วอ่ะลุยต่อดิอาบาโถเอ้ย
เข็ดแล้วฮะ
เข็ด
ป้อมทัพทีเดียวก็
เข็ดแล้วเหรอยอมแพ้แล้วเหรอ
เหลือ เลือดเหลือติดเดียวครับผม
โอ้โห
แต่ไม่ยอมครับสู้
เอากดไปเนี่ยคนเป็นของเจ้าที่เจ้าเล่นอ่ะ กด O กด X ไปดิเออต้องอย่าต้องให้บอก เออ จบ เอาละเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยว part นี้จบไว้แต่เพียงเท่านี้ไว้ก่อนแล้วเจอกัน part 2
สวัสดีครับผม
แค่เนี้ยไม่แนะนำชื่ออะไรเลยก่อนไป
ผมชื่อจิมมี่นะครับ
เออแค่เนี้ยบอกแค่เนี้ยโอเค
ก็เล่นเกมคอนโซลแบบพี่ฟุกเนี่ยแหละครับแต่ผมไม่ได้ มีช่อง YouTube อะไรนะครับก็ไวๆนี้ผม ก็คิดจะทำอยู่แต่กำลังหาทุนทรัพย์เพื่อหาอุปกรณ์มาทำนะครับ
นี่บอกให้ กูแม่ <laughs> จบ
<laughs>